ทุกคนคะวันนี้เรามาชมตัวนี้กัน เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ก็ถือว่ายอดนิยมไม่แพ้กับ Rolex ในบ้านเรานะคะ นั่นก็คือ Tag Heuer นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Tag Heuer Link Diamond Dial Lady Size ค่ะ ก็ไซส์ยอดนิยมสำหรับคุณสาวๆนะคะ ขนาด 27 มิลค่ะ ตัวนี้เขาก็มาพร้อมกล่องแท้นะคะ เขาก็มีใบรับประกันศูนย์มาให้เรียบร้อยค่ะ หน้าปัดนี่นะคะ เรียกว่าหน้าปัดมุกฟ้าค่ะ เป็นหน้าปัดที่เรียกว่าหายากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสาวๆที่กำลังมองหาหน้าปัดสีนี้นานๆเข้ามาที รีบมาจับจองกันด่วนๆเลยค่ะ ตัวนี้คุ้มมากๆเพราะว่าเป็นหลักเพชรด้วยนะคะ กระจกเขาก็เป็นกระจก sapphire ด้วยค่ะ มีวันที่นะคะ เครื่องจะเป็นเครื่อง Quartz ค่ะ ใช้งานง่าย คุณสาวๆไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งเวลาในแต่ละวันนะคะ สภาพเขาเรียกได้ว่ามาสวยๆเลยค่ะ สวยพร้อมใส่ยาวๆนะคะ BBR เรารับประกันแท้ทุกชิ้นส่วนค่ะสำหรับราคานะคะ ตอนนี้เราเปิดราคามาให้คุณสาวๆจับจองกันแค่ 30,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง 32,900 บาทนะคะ ใครสนใจก็รีบทักมาที่ BBR Best Buy Rolex เราได้ทุกๆช่องทางเลยค่ะ